นี่ก็คือสิ่งที่ผมเคยพูดมาเสมอนะผม เน้นย้ำจริงๆนะใครที่ดูช่องผมฟังช่องผมมานานนะผมจะเน้นย้ำเสมอมาตลอดนะเจ็ดปีแปดปีช่องผมบอกว่าอย่าไปทำอสังหาริมทรัพย์มันเป็นธุรกิจที่มันไม่ได้จะดีแบบนั้นแล้วนะเป็นธุรกิจที่สำหรับผมผมว่า sunset แล้วอะนะ sunset แล้วนะมันไปทำทำไมอะในเมื่อประเทศไทยมันมันไม่ใช่ประเทศที่แบบ จี ดี พี มัน growth แบบรุนแรงอะประเทศไทยมันเป็นประเทศที่แบบเนิบนาบไปแล้วอะนะ จี ดี พี มันเนิบนาบนะเป็น slow life ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดเรื่องแบบนี้มานานมากใครลองฟังช่องผมดูดีผมแอนตี้เรื่องทำอสังหาจริงๆเอาเป็นว่าวันนี้นะเราก็ประมวลข่าวมาเล่าให้ฟังว่าปีที่แล้วเรียกว่าโหดแล้วเนี่ยปีนี้โหดหนักกว่าปีที่แล้วอีก สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดกันถึงเรื่องธุรกิจอสังหานะครับเขาว่ากันว่านะครับธุรกิจอสังหาเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่โหดที่สุดแต่ว่าปีนี้ผมว่านะโหดกว่าปีที่แล้วใช้คำว่าใช้คำว่าอะไรดีลากเลือดกันเลยว่าก็ว่าได้นะนะวันนี้ผมจะมาพูดกันถึงเรื่องธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าธุรกิจอื่นๆในประเทศไทยนะครับมันจะสบายตัวรอดหมายถึงว่าสบายตัวธุรกิจลื่นไหลไม่ใช่แบบนั้นนะเกือบทุกธุรกิจในประเทศไทยในปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสมากกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับแต่วันนี้ที่จะมาพูดกันถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเพราะว่าอย่างนี้ครับมีเหตุผลก็คือในรอบประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมาของผมเนี่ยนะครับมีโครงการขนาดใหญ่นะครับแต่ไม่ใช่แบรนด์ระดับประเทศเนี่ยนะครับที่บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาคงไม่ใช้บริการผมหรอกนะแต่ว่าลูกค้าที่มาหาผมนะครับในช่วงประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับมูลค่าโครงการหลักสองร้อยล้านอัพนะใช้คำนี้แล้วกันสองร้อยล้านอัพนะเรียกว่าใหญ่ไหมก็ถ้าซื้อขายกัน บ้านราคาสามล้านสองร้อยล้านอัพก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ยูนิตขึ้นสำหรับผมก็ถือว่าเป็นไม่ใช่รายย่อยอะนะ มีเข้ามาหาผมเนี่ยเยอะมากนะครับเมื่อวานล่าสุดก็เพิ่งมีมาหนึ่งรายนะครับแล้วก็ สัปดาห์ที่แล้วก็มีไปหนึ่งรายนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งรายที่เรากำลังจะคุยกันอยู่ แล้วก่อนหน้านี้นะสักเดือนที่แล้วก็มีมาอีกหนึ่งรายแล้วก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นโครงการบ้านจัดสรรใช้บริการสินเชื่อกับสถาบันการเงินนะครับไม่ใช่แบบว่า แบ่งแยกโฉนด เจ็ดแปด แปลงแล้วมาทำบ้านขายแบบโครงการตามซอกตามซอยไม่ใช่แบบนั้นโครงการขนาดใหญ่และหลายๆโครงการเนี่ยนะครับเท่าที่ไปคุยแล้วมีปัญหารับรู้ข้อมูลมาเนี่ยก็คือมีปัญหากันมาได้สักพักแล้วปีที่แล้วนะครับแต่ปีนี้ ดูแล้วอาการน่าเป็นห่วงนะเพราะว่าหลักๆเนี่ยลูกค้าหลายๆโครงการที่มาคุยกับผมเนี่ยแบบบ้านโครงการโอเคทำเลดีนะครับหลายโปรเจกต์ที่มาคุยด้วยทำเลดีนะแต่ปัญหาก็คือ ยอดขายมันช้านะครับแล้วก็มันไม่เร็วเท่าที่ควรนะครับมันทำให้กระแสเงินสดแห้งเหือดนะครับนั่นแหละคือเหตุผลที่ผมจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะครับว่าใครที่อยากจะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สำคัญสามอย่างก็คือประสบการณ์ความรู้และก็เงินทุนจริงๆเงินทุนควรมาเป็นข้อแรกเลยนะถ้าคุณไม่มีเงินทุนอย่าทำมีประสบการณ์มีความรู้แต่ไม่มีเงินทุนก็อย่าทำแต่ถ้าคุณมีเงินทุนไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้อาจจะยังทำได้ด้วยซ้ำเพราะคุณก็ไปจ้างมืออาชีพมาทำแต่สำคัญที่สุดผมว่าเงินทุนผมบอกเลยว่าเงินทุนลองสังเกตดูไหมว่าในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงสักเดือนที่แล้วช่วงต้นต้นปีมั้ง Land and House นะครับมาประกาศผมไม่แน่ใจช่วงต้นปีหรือปลายปีนะ มาประกาศวิสัยทัศน์ล่าสุดของโครงการ Land and House นะครับว่าปีนี้นะจะ downsize นะฮะบริษัทตัวเองนะครับจะเปิดตัวโปรเจกต์ทำอสังหาริมทรัพย์ลดลงนะครับแล้วก็จะไปเน้นตัวรายได้ที่เรียกว่า recurring income ที่เป็นรายได้สม่ำเสมอจากการลงทุน นะรายได้จากค่าเช่านะครับ ล่าสุดนะฮะก็บริษัท เอส ซี Asset นะครับซึ่งก็มาแถลงข่าวนะครับเมื่อสัก สองสาม วันที่ผ่านมานะก็จะเน้นไปที่ตัวรายได้จากค่าเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นโกดังอพาร์ตเมนต์โรงแรมอะไรของเขานะ แต่สรุปก็คือไม่เน้นคือพยายามจะ ให้สัดส่วนรายได้จากการขายโครงการเนี่ยน้อยลงนี่ก็คือสิ่งที่ผมเคยพูดมาเสมอนะผม เน้นย้ำจริงๆนะใครที่ดูช่องผมฟังช่องผมมานานนะผมจะเน้นย้ำเสมอมาตลอดนะเจ็ดปีแปดปีช่องผมบอกว่าอย่าไปทำอสังหาริมทรัพย์มันเป็นธุรกิจที่มันไม่ได้จะดีแบบนั้นแล้วนะเป็นธุรกิจที่สำหรับผมผมว่ามัน sunset แล้วอะนะ sunset แล้วนะมันไปทำทำไมอะในเมื่อประเทศไทยมันมันไม่ใช่ประเทศที่แบบ จี ดี พี มัน growth แบบรุนแรงอะประเทศไทยมันเป็นประเทศที่แบบเนิบนาบไปแล้วอะนะ จี ดี พี มันเนิบนาบนะเป็น slow life ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดเรื่องแบบนี้มานานมากใครลองฟังช่องผมดูดีผมแอนตี้เรื่องทำอสังหาจริงๆนะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะเราก็ประมวลข่าวมาเล่าให้ฟังว่าปีที่แล้วเรียกว่าโหดแล้วเนี่ยปีนี้โหดหนักกว่าปีที่แล้วอีกเขาบอกว่าอสังหาปีนี้ปีที่แล้วเนี่ยติดลบ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านะต้องบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับกระทบทั้งตลาดผู้พัฒนาโครงการและคนที่ต้องการซื้อบ้านนะครับในปีหกเจ็ดเนี่ยนะถือเป็นปีที่โหดที่สุดที่เจ้าของธุรกิจอสังหาต้องเจอแต่ปีหกแปดเนี่ยอาจจะไม่แตกต่างจากปีหกเจ็ดนะก็เผลอๆอาจจะแย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาไม่ถึงเนี่ยเท่าไหร่นี่เดือนอะไรเนี่ยเดือนกุมภานะก็มีหลายโครงการที่เข้ามาหาผมต้องบอกแบบนี้ว่าเหนื่อยใจแทนนะเหนื่อยใจแทนแล้วกันเอางี้แล้วกันอ่ะสาเหตุนะครับที่ทำให้อสังหาในปีหกเจ็ดเนี่ยมีปัญหานะครับก็คือหนึ่งอัตราการปฏิเสธสินเชื่อพุ่งเพราะว่าหนี้ครัวเรือนไทยมันสูงนะแบงค์ไม่ค่อยอนุมัติสินเชื่อแต่โครงการลูกค้าผมหลายๆโครงการที่ผมเข้าไปคุยเนี่ยเขาบอกไม่มีปัญหาด้านนี้เพราะเขาสกรีนก่อนนะส่วนใหญ่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ส่งไปผ่านนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าโดยภาพรวมเนี่ยนะครับการปฏิเสธสินเชื่อจากธนาคารเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยข้อสองคือตลาดติดลบนะยอดขายทรุดหนักนะครับยอดขายในเก้าเดือนแรกของปีหกเจ็ดเนี่ยลดลงถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคนที่อยากซื้อบ้านจริงๆเนี่ยมีน้อยคนที่อยากซื้อแต่กู้ไม่ผ่านมีเยอะ <laughs> คนที่อยากซื้อแต่กู้ไม่ผ่านมีเยอะ แต่คนที่อยากซื้ออยู่จริงๆอ่ะมีน้อยนะแปลว่าคนที่อยากซื้อแต่กู้ไม่ผ่านคือเอาลองลองดูวะอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะแล้วก็แรงซื้อต่างชาติมีจำกัดนะครับและแถมมันติดข้อกฎหมายต่างๆนานานะก็เอาเป็นว่าเขาก็พยายามแก้กฎหมายกันให้ต่างชาติถือครองอสังหาริมทรัพย์ในแนวต่างๆมากขึ้นแนวราบไปเปลี่ยนกฎหมาย แนวดิ่งก็คือคอนโดอาจจะจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เพิ่งมีข่าวไปว่าคนจีนมาทุบอะไร <laughs> นะแล้วก็กันว่าทั้งตึกเนี่ยคนจีนอยู่กันเพียบเลยนะครับคนไทยก็กลายเป็นประชากรส่วนน้อยไปนะครับนะอันนี้ก็คือเขาก็ปัญหาต่างๆก็อย่างที่บอกนะบางโครงการเนี่ยหลายคนบางโครงการที่ไม่ใช่โครงการใหญ่นะมาหาผมบอกว่าไปใช้บริการ แบงก์ออมสินนะใช้คำนี้แล้วกันแบงก์ออมสินเนี่ยขึ้นโปรเจกต์ไม่ใหญ่ อยากจะมาใช้บริการจำนองของคุณหนูผมบอกเฮ้ยพี่จะบ้าเหรอของผมดอกเบี้ยมันแพงกว่าแบงก์ตั้งเยอะพี่จะมาเอาทำไมนะคือ ไม่ได้แล้วไงคือต้องไปจากแบงก์แล้วแล้วก็ขอเงินส่วนต่างนิดหน่อยซึ่งเป็นไปไม่ได้หรอกคุณอยู่กับแบงก์อะดีอยู่แล้วจะมาอยู่กับผมผมก็ให้ไม่เยอะกว่าแบงก์หรอกนะ <laughs> เพราะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะปล่อยกู้ให้กลุ่มพวกนี้ค่อนข้างที่จะยากนะแล้วก็ไม่คุณก็ไม่ควรย้ายจากแบงก์ไปในทุนนอกระบบหรอกอยู่กับแบงก์ไปไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับเขานะค่อยๆเราไปหาเงินทุนมาเติมเอาดีกว่านะถ้ารีทั้งก้อนทั้งโปรเจกต์ไปอยู่กับนายทุนขายฝากหรือในทุนจำนองไม่คุ้มนะครับนั่นนี่คือปีที่แล้วส่วนปีนี้เนี่ยปีหกแปดเนี่ยที่บอกว่าน่าจะโหดกว่าเดิมเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งเนี่ยโครงการอสังหาใหญ่เริ่มมีปัญหาทางการเงินนะครับต้องบอกเลยมีปัญหาทางการเงินหลายๆบริษัทนะ ข่าววงในว่ากันมาแบบนั้นแต่ผมไม่พูดเพราะผมก็ไม่รู้จริง <laughs> ได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกันแต่ไม่รู้จริงก็ไม่อยากพูดนะครับเริ่มมีปัญหาทางการเงินนะครับแล้วก็ปัจจัยที่สองคือหนี้เสียของธนาคารเพิ่มขึ้นนะครับทำให้การปล่อยกู้ยากกว่าเดิมนะครับหนี้เสีย เอ็น พี แอล ของธนาคารพุ่งสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ปีหกแปดเนี่ยธนาคารยิ่งจะระมัดระวังในการปล่อยกู้มากขึ้นธุรกิจอสังหาที่หวังพึ่งสินเชื่อจากธนาคารอาจต้องเตรียมใจในการเจอเงื่อนไขที่เข้มข้นมากขึ้นคือพูดง่ายคือให้เงื่อนไขที่เข้มข้นเพื่อจะปฏิเสธคุณไม่ให้กู้นั่นแหละนะปฏิเสธแบบสุภาพด้วยปัจจัยที่ไม่ให้ผ่านไม่ให้กู้ผ่านแล้วอีกอย่างก็คือต้นทุนการพัฒนาโครงการสูงขึ้นค่าแรงสูงขึ้นนะครับวัสดุก่อสร้างก็ขึ้นแต่ดอกเบี้ยธนาคารก็อยู่ในอัตราที่ค่อนข้างไม่ต่ำอ่ะใช้คำนี้แต่สูงก็ไม่สูงนะแต่เอาว่าอัตราที่ไม่ต่ำนะครับอีกปัจจัยนึงก็คือผู้ซื้อรัดเข็มขัดผู้ซื้อตัวจริงหาได้ยากคนที่เคยจะคิดจะซื้อบ้านจริงๆเนี่ย พอสถานการณ์แบบนี้ก็เลื่อนแผนออกไปเพราะไม่มั่นใจภาวะเศรษฐกิจไม่มั่นใจสถานะตัวเองในการทำงานว่าจะอยู่ไปอีกนานไหมจะไล่จะถูกไล่ออกไหมบริษัทจะเจ๊งไหมนะครับแล้วก็ การใช้จ่ายภาพรวมของประเทศคือเงินที่กระตุ้นลงไปในระบบเศรษฐกิจมันยังไม่ค่อยมีแล้วธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะทำตัวเองอย่างไรให้รอดผมก็พยายามจะสอบหาวิธีการให้นะว่าทำไงให้รอดนะแต่ผมก็ดูแล้วมันก็เอาเป็นว่าอย่าไปทำเลย <laughs> นะแต่ถ้าใครทำไปแล้วหาวิธีการเอาอันดับแรกคุณต้องหาวิธีการขายบ้านแบบใหม่ๆนะเช่นหากลุ่มนักลงทุนต่างชาติไหมเหมาโครงการเลยไหมนะครับหรือว่าลูกค้าผมบางคนบอกขายเมียฝรั่งเมียฝรั่งซื้อเงินสดถ้าเกิดมีกลุ่มแบบนี้ก็ดีนะครับคุณต้องไปหากลุ่มลูกค้าคุณให้เจอแต่ว่าผมก็ได้แต่แนะนำในแบบทฤษฎีนะในปฏิบัติพวกคุณคงเก่งกับผมแล้วนะครับคนที่ทำบ้านขายเขาเขาเก่งอยู่แล้วแหละข้อสองคือเน้นโครงการที่ตอบโจทย์ตลาดจริงๆนะครับต้องดูว่าตลาดอสังหาที่เราไปเจาะกลุ่มเนี่ยเป็น segment ไหนนะครับเจาะเฉพาะกลุ่มนั้นจริงๆ นะครับไม่ไปเจาะแบบ เหวี่ยงแหนะครับข้อสามคือบริหารสภาพคล่องให้ดีและอย่าทำตัวให้ตัวเองเป็นลูกค้าบริษัทผม <laughs> คือลูกค้าบริษัทผมคือเป็นหนี้เสียแล้วมาจ้างผมไปแก้หนี้ให้อย่าเป็นแบบนั้นแต่ถ้ามาก็ดีบริษัทผมจะได้รายได้นะครับ คือคุณต้องบริหารสภาพคล่องให้ดีอ่ะแต่หลายคนบอกว่าไม่รู้จะบริหารเพราะมันไม่มีเงินมาบริหารแล้วอ่ะเงินมันไม่มีแล้วอ่ะนะไม่รู้จะบริหารสภาพคล่องยังไงข้อสี่คืออย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประเมินความเสี่ยงอะไรก็ตามเนี่ยที่มันต่ำเกินไปนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยต้องบอกว่ามีปัจจัยลบที่ยังไม่เปิดตัวออกมานะเช่นภาวะเศรษฐกิจโลกที่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าสงครามเพราะว่า war trade trade war อะไรเนี่ยของไอ้ทรัมป์อ่ะไม่รู้จะยังไงไม่รู้จะมีผลกระทบกับประเทศไทยยังไงนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จริงๆต้องมีแผนสำรองเอาไว้เสมอนะครับในสถานการณ์ที่เลวร้ายสรุปก็คือธุรกิจอสังหาในปีหกแปดจะรอดหรือจะร่วงนะในปีหกเจ็ดโหดแล้วปีนี้โหดหนักกว่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วปีนี้ธนาคารก็จะเข้มงวดมากขึ้นพอๆปีที่แล้วแต่หนี้เสียจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผู้บริโภคมีกำลังซื้อลดลงอันนี้ผมฟันธงว่าชัวร์นะครับโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่จะเริ่มมีปัญหาและเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะต้องปรับตัวให้เร็วบริหารสภาพคล่องให้ดีและไม่ประมาทกับภาวะตลาดหลายคนบอกว่าไม่ได้ประมาทไม่ได้บริหารสภาพคล่องแล้วเพราะกูทำใจแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ จะเป็นปีที่พิสูจน์ว่าความเชื่อในธุรกิจอสังหานะครับว่าธุรกิจอสังหาแต่มันก็ไม่ใช่อะนะมันไม่ใช่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรการลงทุนอสังหากับทำบ้านสร้างสร้างบ้านขายหรือทำโครงการอสังหามันไม่เหมือนกันการลงทุนอสังหาเนี่ยลึกๆสำหรับผมนะ ผมว่ามันก็จะเป็นการลงทุนที่ดีนะแต่มันต้องดูจังหวะดูจังหวะและไม่ ไม่ลงทุนโอเวอร์เกินเหตุลงทุนแบบเขาเรียกว่าทางสายกลางค่อยๆลงทุนเนิบนาบเนิบนาบไปเรื่อยๆนะแต่สำหรับคนสร้างบ้านขายปีนี้ผมว่าหนักแน่นอนเอาไปฟันธงนี้แล้วกันปีนี้หนักแน่นอนนะครับสำหรับคนสร้างบ้านขายนะคนที่จะทำโปรเจกต์นะก็เอาเป็นว่าเอาเอาจะเอาเป็นว่าเอากำลังใจให้กำลังใจแล้วกันเอาใจช่วยแล้วกันให้ตลอดรอดฝั่งในปีหกแปดแล้วกันนะครับอย่ามาเป็นลูกค้าผมนะครับ <laughs> ไม่งั้น ก็ดีนะถ้ามาเป็นลูกค้าผมแต่ว่าใครมาเป็นลูกค้าผมแปลว่าคุณต้องให้แก้หนี้แล้วนะคุณมีปัญหาเรื่องหนี้แล้วนะเอาเป็นว่าอย่าเป็นลูกค้าผมเลยแล้วกันธุรกิจอสังหา นะโอเคสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ